24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับภารกิจตามล่าดาบเอ็นมะไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาสุ่มผลกันเลยดีกว่า และวันนี้ผมก็ได้เจอสูตรหนึ่งนะผมก็บอกว่าข้อที่ 1 ให้ผมยิงปืนใส่คนสุ่มผล 5 นัด ผมก็ไม่รอจะทำการใช้ปืนพิษนะทุกคน รากหัวลุงหนวดไปเลย และผมก็ได้ใช้เวลายิงหัวลุงหนวดแบบนี้ไปสักพัก และตอนนี้ผมก็ทำการยิงหัวลุงหนวดครบ 5 นัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอผลดีๆหน่อยนะลุงหนวด และก็ข้อที่ 2 เขาได้บอกให้ผมรีตัว 2 รอบ ผมก็ไม่รอจะทำการรีตัว 2 รอบรอบที่ 1 และก็รอบที่ 2 และตอนนี้ผมก็ได้ทำการรีตัว 2 รอบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 3 นะทุกคนเขาได้บอกให้ผมเดินวนรอบคนสุ่ม4รอบผมก็คิดอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนว่าผมจะวนซ้ายหรือวนขวาดี แต่ผมวนซ้ายทีไรผมไม่เคยจะได้ผลดีๆสักที ผมก็เลยตัดสินใจวนขวานะทุกคนเผื่อเขาบอกว่าขวาดีซ้ายไล่นะทุกคน มาดูกันเลยว่าผมจะได้ผลอะไร และตอนนี้ผมก็ได้ทำการวนครบ4รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ข้อที่4นะทุกคนเขาก็ได้บอกให้ผมยืนหลังคนสุ่ม และตอนนี้ผมก็ได้ทำการยืนหลังคนสุ่มนะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เมื่อลุงหนวดนะทุกคนจะเตี้ยกว่าผมนะทุกคนโอ้โหสวัสดีลุงหนวด และก็ข้อที่ 5 สุ่มไปเลยนะทุกคน มาดูกันเลยว่าผมจะได้ผลดีๆหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้นะทุกคนโอ้โห โคตรเกลือเลยทุกคน ผมได้ผลหนามนะทุกคนโอ้โห เอามาทำไมเนี่ยและหลังจากที่ผมทำการสุ่มผลเสร็จผมก็ไม่รอจะทำการเอาผลหนามมาเก็บนะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมมีผลหนามในกล่องเก็บผล2ผลอยู่แล้วนะทุกคนโอ้โหโคตรแย่เลยงั้นผมก็ไม่รอช้าทำการเอาผลหนามนะทุกคนไปแลกเป็นชิปลงดันกันเลยดีกว่าทุกคน และผมก็ได้คิดอยู่สักพักนึงนะทุกคนว่าผมจะลงดันอะไรดี ผมก็เลยตัดสินใจนะทุกคนทำการลงดันทรายเลยดีกว่าทุกคน มาดูกันเลยว่าอาดัมเนี่ยจะสามารถชนะลงดันทรายได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับด่านลงดันทรายแบบนี้ไปสักพักและผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการใช้ดาบโยรุจิวนะทุกคนทำการต่อสู้กับด่านลงดันทราย มาดูกันเลยว่าด่านลงดันทรายเนี่ยมันจะยากแค่ไหน และผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้แบบนี้ไปสักพัก และผมก็สามารถชนะด่านที่ 1 ได้แบบชิวๆนะทุกคน โอ้โห ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่ และผมก็สามารถชนะด่านที่ 2 และก็ด่านที่ 3 และก็ด่านที่ 4 และตอนนี้ผมก็ถึงด่านบอสเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันเลยทุกคน ว่าผมเนี่ยจะสามารถชนะด่านบอสได้หรือเปล่า ตอนนี้นะทุกคนบอสลงดันทรายมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมไม่เคยคิดนะทุกคนว่าการลงดันทรายเนี่ยมันจะยากอะไรขนาดนี้นะทุกคนดูดิโอ้โหมันเล่นซะผมจับซะผมขยับไม่ได้เลยนะทุกคนคือเหมือนผมทำอะไรผิดมาทุกคนโอ้โหมันก็จับเก่งเกินดูดิโอ้โห มันลงยากอะไรขนาดนี้ทุกคน และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดนะทุกคน ผมก็ได้ทำการแพ้ลงดันทรายนะทุกคนโอ้โห เป็นไปได้ยังไงเนี่ยอาดัมขายหน้าชิบหายเลยและภารกิจของผมในวันนี้นะทุกคนคือการตามล่าดาบเอ็นมาหรือว่าดาบยามานั่นเองนะทุกคนแต่ก่อนที่ผมจะไปทำการตามล่าดาบนะทุกคนผมขอทำฮาคิสีลุงก่อนเลยแล้วกันไปดูกันเลยและตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการมาคุยกับชายแปลกหน้าที่มีเขาคนนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนมีแต่เขาไม่มีเราบ้างเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเกี่ยวกันปะเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเมื่อชายแปลกหน้าคนนี้นะทุกคนจะให้ผมไปตีบอสที่เกาะเริ่มต้นนะทุกคนโอ้โหสบายอยู่แล้วและผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการเดินทางไปที่เกาะแรกกันเลยดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนโอ้โหพระขี่เรือได้ด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเรือลำโคตรเล็กพระตัวโคตรใหญ่แต่ดันนั่งเรือได้ยังไงเนี่ยทุกคนเรือมันไม่จมหรือวะผมโคตรสงสัยเลยทุกคนมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยตอนนี้ผมก็ถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเมื่อบอสมันจะยังไม่เกิดเนี่ยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะโคตรแย่เลยและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลารอบอสไปสักพักและตอนนี้บอสมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการใช้โยรุจิ๋วนะทุกคนทำการเปิดบอสไปก่อนถึงโยรุจะจิ๋วแต่ของผมนะทุกคนไม่จิ๋วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะหมายถึงขานะและดูเหมือนตอนนี้นะทุกคนบอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการใช้โยรุจิ๋วทำการปิดฉากบอสไปเลยและผมก็สามารถชนะบอสได้แบบชิวๆผมก็ได้ใช้เวลาเดินทางมาสักพักและตอนนี้นะทุกคนผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาคุยกับชายแปลกหน้าที่มีเขาแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเมื่อชายแปลกหน้าที่มีเขานะทุกคนจะให้ผมไปจัดการบอสเกาะสตรีสบายสบายอยู่แล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกำลังมีคนทำการต่อสู้กับบอสเกาะสตรีอยู่ผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการไปช่วยเขาเลยแล้วกันมาเลยบอสเกาะสตรีและทันใดนั้นชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็ดันทำการแปลงร่างเป็นพระและอยู่ดีๆชายแปลกหน้าคนนี้เขาก็โดนลูกหลงของผมเต็มๆเฮ้ยเดี๋ยวนะอาดัมขอโทษจริงๆนะและตอนนี้บอสเกาะสตรีมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการปิดฉากบอสเกาะสตรีไปเลยแล้วกันขอปิดฉากเท่ๆหน่อยแล้วกันมาเลยบอสเกาะสตรีขอให้โชคดีและผมก็ได้ทำการชนะบอสเกาะสตรีได้สักทีนะทุกคนโอ้โหปิดฉากเท่ๆไปเลยหลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับบอสเกาะสตรีเสร็จผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาคุยกับชายแปลกหน้าที่มีเขาอีกครั้งแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเมื่อครั้งนี้ชายแปลกหน้าที่มีเขานะทุกคนจะให้ผมไปต่อสู้กับบอสผลกิโลงั้นเลยไว้เจอกันเลยบอสผลกิโลจะโหดแค่ไหนกันเชียวระหว่างที่ผมกำลังทำการนั่งเรือไปหาบอสผลกิโลแต่อยู่ดีๆผมก็ได้เจอกับเจ้าพวกเรือพวกนี้อีกแล้วเอ้ยมาอีกแล้วเหรอเจ้าพวกเรือพวกนี้และอาดัมมันก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระและก็ใช้ดาบโยรุจิ๋วนะทุกคนทำการเข้าไปสั่งสอนเจ้าพวกเรือพวกนี้หน่อยมาเลยคิดจะมาจมเรืออาดัมงั้นหรือมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้เจ้าพวกเรือพวกนี้แบบนี้ไปสักพักและทันใดนั้นนะทุกคนอยู่ดีๆเจ้าพวกเรือพวกเนี้ยมันก็ดันจมเรือของอาดัมไปและมันก็หายไปต่อหน้าต่อตาอาดัมซะงั้นเอ้ยเดี๋ยวนะมาแล้วก็จากไปก็เหมือนกับความรักของอาดัมนั่นแหละทุกคนที่ทำให้อาดัมรักและก็ทิ้งอาดัมลงไปพูดมาแล้วมันก็ช้ำใจเหมือนเดิมตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาไปสักพักและตอนนี้ผมก็ทำการเดินทางมาถึงบอสผลกิโลเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีบอสผลกิโลเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานและผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการใช้ดาบโยรุจิ๋วนะทุกคนทำการเปิดบอสผลกิโลไปก่อนมาเลยบอสผลกิโล จะโหดแค่ไหนกันเชียว และดูเหมือนตอนนี้บอสผลกิโลก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าทุกคนทำการปิดฉากบอสผลกิโลไปเลย เป็นยังไงล่ะบอสผลกิโล เจอดาบโยรุจิ๋วของอาดัมน้อย และหลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับบอสผลกิโลเสร็จเหมือนครั้งนี้นะทุกคนจะได้ต่อสู้กับบอสแจ็คนะทุกคนมาเลยบอสแจ็คเจอกับดาบโยรุจิ๋วผมหน่อย ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสแจ็คแต่ผมก็ต้องสู้ไประแวงไปนะทุกคน เพราะตอนนี้นะทุกคนกำลังมีคนทำการ PVP กันอยู่เฮ้ยอย่ามาทางนี้นะทุกคนไม่งั้นผมขี้แตกแน่นอนห้ามมาโดยเด็ดขาด และผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสแจ็คแบบนี้ไปสักพักและตอนนี้บอสแจ็คก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากบอสแจ็คไปเลย ตอนนี้นะทุกคนก็เหลือแค่บอสตัวสุดท้ายเท่านั้นนะทุกคนผมก็จะได้ฮาคิสีรุ้งมาแล้วนะทุกคนและผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการต่อสู้กับบอสตัวสุดท้ายของผมและทันใดนั้นนะทุกคนผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีๆก็ได้ทำการเข้ามาจู่โจมผมซะงั้นเหมือนเขาจะใช้ผลเงาอีกต่างหากเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดผมก็โดนชายแปลกหน้าที่เขาใช้ผลเงาตบซะขี้แตกไปเลยก็ว่าได้โอ้โหผลเงาทำไมมันโกงจังเนี่ยและก็ตัดมาตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับบอสตัวนี้ไปสักพักและตอนนี้บอสตัวนี้มันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากบอสตัวนี้ไปเลยและในที่สุดผมก็สามารถชนะบอสตัวนี้ได้สักทีและผมก็ได้มาสักทีนะทุกคนฮาคิสีรุ้งไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเท่แค่ไหนมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าฮาคิสีรุ้งเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนโว้โคตรเท่เลยนี่เลยทุกคนฮาคิสีรุ้งเหมือนกับไฟกระสือแถวบ้านผมเลยก็ว่าได้เฮ้ยเดี๋ยวนะคนละเรื่องกันปะเนี่ยและหลังจากที่ผมได้ฮาคิสีรุ้งมาเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้ผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการฟาร์มเอาค่า mastery ของดาบโยรุจิวผมหน่อยแล้วกันผมอยากได้ skill X ของดาบโยรุจิวมาดูกันเลยทุกคนว่า skill X ของดาบโยรุจิวเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนและตัดมาตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงจนตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน skill X ของดาบโยรุจิวมาดูกันเลยว่ามันจะเท่หรือเปล่าถ้าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนโอ้โห เฮ้ยโคตรเท่เลยทุกคนว่าไปข้างหลังแล้วก็ฟันนะทุกคนเฮ้ยเท่จริงตอนนี้นะทุกคนผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาคุยกับเจ้า Edit Hunter ต่อกันเลยดีกว่าทุกคนผมก็ได้ทำการตีไป29ตัวแล้วนะทุกคนเหลืออีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะทุกคนผมก็จะได้มาสักทีดาบเอ็นมะหรือว่าดาบยามะไว้เจอกันเลยแต่เหมือนตัวนี้นะทุกคนมันจะเกิดอยู่ที่เกาะเริ่มต้นนะทุกคนไปลุยกันเลยผมก็ได้ใช้ผลแสงเดินทางมาสักพักและตอนนี้ผมก็ได้เจอเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการใช้ผลแสงผมเปิดไปก่อนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมนึกว่าผมเล่นสายผลนะทุกคนแต่ที่จริงผมเปลี่ยนไปเล่นสายดาบแล้วนะทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยลืมไปได้ไงวะตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้แบบนี้ไปสักพักและตอนนี้ทุกคนผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการใช้ดาบโยรุจิวของผมนะทุกคนทำการปิดฉากไปเลยลาก่อนนะและผมก็สามารถชนะได้แบบชิวๆไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าอาดัมเนี่ยมันจะสามารถดึงดาบเอ็นมาหรือว่าดาบยามะได้หรือเปล่าเขาบอกว่ามันจะมีประตูลับอยู่ที่หน้าน้ำตกนะทุกคนน่าจะเป็นตรงนี้แน่นอนนะทุกคนไปดูกันเลยทุกคนว่าประตูลับมันอยู่ตรงไหนกันและผมก็ได้เจอประตูลับเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห ประตูลับสู่สี่ห้องหัวใจของเธอ และผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ผลแสงนะทุกคนทำการพังประตูไปเลย และตอนนี้ประตูมันก็ได้ทำการพังเป็นที่เรียบร้อย ไหนลองเข้าไปดูซิ และผมก็ได้เจอกับเจ้าพวกผีมากมายนะทุกคนเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย แต่เหมือนเจ้าพวกผีพวกนี้นะทุกคน มันจะไม่มีฮาคินะทุกคนฮ่าฮ่าทำอะไรอาดัมไม่ได้หรอกนะเจ้าพวกผีหน้าโง่ มาเลย มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าอาดัมเนี่ยมันจะสามารถดึงดาบเอ็นมาหรือว่าดาบยามะได้หรือเปล่ามาดูกันเลยทุกคนว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยอาดัมมันจะได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยเฮ้ยครั้งที่หนึ่งนะทุกคนอาดัมไม่ได้สงสัยพลังอาดัมคงจะไม่ถึงนะทุกคน และครั้งที่สองอาดัมก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิมเฮ้ยและครั้งที่สามทุกคนดึงแรงๆหน่อยดึงแรงๆหน่อยเอาเดี๋ยวนะโอ้โหตัวแตกเฉยเอ้ยล้อเล่นล้อเล่น และครั้งที่สี่นะทุกคนในที่สุดอาดัมมันก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหได้มาสักทีนะทุกคนดาบเอ็นมะหรือว่าดาบยามะไหนมาดูดิว่ามันจะสวยแค่ไหน แต่อาดัมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะทุกคนว่าดาบนี้โคตรสวยเลยทุกคนสวยมันกับหน้าตาของเธอเลยก็ว่าได้โอ้โห สวยจริงในๆผมก็ได้ดาบเอ็นมะหรือว่าดาบยามะมาแล้วนะทุกคนผมก็ไม่รอช้านะทุกคนทำการเดินทางมาตบบอสบิ๊กมัมหน่อยแล้วกัน มาเลยบอสบิ๊กมัมขอลองดาบใหม่หน่อยแล้วกัน และตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสบิ๊กมัมไปสักพักและตอนนี้บอสบิ๊กมัมมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากบอสบิ๊กมัมไปเลย และผมก็สามารถชนะบอสบิ๊กมัมได้สักที และผมก็ได้ค่า mastery มารัวๆ โอ้โห เด้งรัวๆเลย มาดู skill Z ของดาบกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะเท่แค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันเท่ได้ใจอาดัมจริงๆทุกคน โคตรเท่เลย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับบ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ